แอนโทลิน บริษัทสัญชาติสเปน ผู้นำด้านการออกแบบและผลิตชิ้นส่วนตกแต่งภายในยานยนต์ ประกาศเปิดโรงงานอุตสาหกรรมแห่งใหม่ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อขยายการเติบโตในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมั่นคง ซึ่งนับเป็นหนึ่งในตลาดอุตสาหกรรมยานยนต์ที่มีการขยายตัวรวดเร็วที่สุดของโลก โรงงานแห่งใหม่นี้ตั้งอยู่ในทำเลเชิงกลยุทธ์ เพื่อรองรับผู้ผลิตรถยนต์ระดับโลกที่มีฐานการผลิตในภูมิภาค และสนับสนุนโครงการด้านยานยนต์ไฟฟ้าในตลาดสำคัญ และได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัย และกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แอนโทลินเป็นหนึ่งในผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ชั้นนำของโลก และเป็นผู้จัดหาโซลูชันเทคโนโลยีสำหรับการตกแต่งภายในรถยนต์ในระดับสากล บริษัททำงานร่วมกับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ ผ่านเครือข่ายโรงงานเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งใน ยี่สิบสาม ประเทศ สร้างรายได้ สี่จุดหนึ่งเก้า พันล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
โรงงานแห่งใหม่ของแอนโทลินในประเทศไทยมีความสำคัญเชิงกลยุทธ์อย่างไรครับ
ประเทศไทยอ่ะมันจะเป็น logistic hub ในเอเชียเท่านั้นนะที่เปิดโรงงานในระยองอ่ะทำให้เราอยู่ใกล้ global car maker ที่อยู่ใน local ในประเทศไทยแล้วก็ทำให้เราสามารถถึง car maker ที่อยู่ในเอเชียด้วยครับสิ่งที่ สิ่งที่ทำให้เราสามารถส่งงานได้ในในใน export ที่ที่เวียดนามอินโดครับ กับเวียดนามครับ
โรงงานแห่งนี้จะมีบทบาทอย่างไรในการสร้างนวัตกรรม ความยั่งยืนในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยครับผม
ครับ ก็คือทางโรงงานเราอ่ะจะพยายามที่ลด ซี โอ emission เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วก็ที่เป็น supply chain ก็เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ไอ พี สองพันสามสิบสี่ครับ แล้วก็ ในตลาด อี วี ในเมืองไทยอ่ะในในปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะ มีมี registration ของรถ อี วี อ่ะมันจะประมาณ เจ็ดหมื่น คันครับใน first quarter ของ สองพันยี่สิบห้า มันจะเป็นประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าคันครับผมอันนี้แปลว่าถ้าสมมุติว่ายังแนวโน้มที่จะไปอย่างเงี้ยในปีนี้จะอยู่ประมาณขึ้นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้ายังไปตัวนี้อีกต่อไปก็คือในปีในในปี สองพันสามสิบ จะขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเราก็จะอยู่รวมในนี้เหมือนกันครับผมจะได้ช่วยว่า เป็น green green energy มากกว่าครับในประเทศไทยครับผม
โรงงานแห่งใหม่นี้ช่วยส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับการดำเนินงานของแอนโทลินในเอเชียอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ขอเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมภาษาไทยไม่ค่อยสะดวก <laughs> โอเค
เออเออใช่จะได้แบบเออ
It increases our footprint in Asia with a total of thirty-two plants and eight technical Uh, technical commercial officers. This will give us a, a better understanding of the, of the, all the projects since the starting of the design until the delivery to the customer, because of our uh, internal structure from India to China and different countries of the Asian market.
เอาจริงๆอะค่ะโรงโรงงานแห่งนี้ที่เราที่เราสร้างขึ้นมานะคะอันอันดับแรกก็คืออย่างเช่น ถ้าสมมติว่าในเรื่องแบบ laboratory หรืออะไรเงี้ยค่ะเราพยายามอยากจะเป็นศูนย์กลางศูนย์กลางของ Southeast Asia ค่ะที่ที่ในการทำทำการ test ในส่วนของ laboratory อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะทดสอบว่า
O sea, ¿cómo,
product ของเราแบบในใน
cómo
support ใน Southeast Asia ไม่ว่าจะเป็นไทยแลนด์มาเลเซีย หรือว่าเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การการสร้างการสร้างโรงงานแห่งนี้ของเราอะค่ะมันก็คือเพิ่มขึ้น
Uh, how does this promising Antolin over Indonesia?
เป็น เอ่อเป็น สามสิบสอง เป็นโรงงานที่ สามสิบสองอะค่ะของของเอเชีย ของเราอะค่ะ
Todas las empresas competimos en Asia,
โดยที่เรามี Technical Center อยู่ที่
mejorar nuestro supply chain.
ประมาณ แปด
Al final,
ที่ที่อยู่ ในเอเชีย
el tema de diseño que tenemos en India y en China.
นะคะ อันนี้คือในในส่วนของเอเชียของเรา
ประเทศไทยมีบทบาทอย่างไรต่อวิสัยทัศน์การเติบโตระยะยาวของแอนโทลินครับผม
ประเทศไทยมันความสำคัญมากเลยในแอนโทลินครับ อ่าเป็นใน สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด อ่ะ จะ invest สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนะครับเนาะ แล้วก็เราจะขยายโรงงานอ่ะ สองหมื่นแปดพัน ตารางเมตรครับผม แล้วก็เราจะคิดว่าจะมีประมาณ หกร้อย พนักงานนะครับ
Uh, actually, I think the book that
อันนี้คิด ว่าน่าจะเป็นความสำคัญในมองสายตาแอนโทลินนะครับที่ประเทศไทย ครับ
so that means when is we will like uh, yeah
คำถามที่ ห้าครับ
next year.
แอนโทลินมีวิธีการอย่างไรในการรับประกันมาตรฐานคุณภาพสูงสุดของโรงงานในระยองเนี่ยครับ
ครับผม
He can join us.
ที่นี่เรา apply เป็น Antolin Production System ครับ เป็น Lean Manufacturing สิ่งที่เราทำให้เราได้เป็น
Uh, is
Quality จากชิ้นแรกที่ออกมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็เราจะไปเป็น ไอ ที เอฟ Principle เหมือนกัน เอ พี คิว พี พี แปด ครับ เราอ่ะไม่ถึงแค่ทางเราอย่างเดียวเราเราแค่เราเราเอา supplier เหมือนกันที่เลเวลเหมือนกันเขาต้อง
I'm just very small
เป็น ไอที เอฟ Principle เหมือนกันครับผม
อันดับแรกก่อนเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ก็คือ chairman ของเรานะคะ หรือว่าท่านประธานถ้าในถ้าในภาษาไทยของเรานะคะ ที่ ตัดสินใจลงทุนโรงงานแห่งนี้ในประเทศไทยอะค่ะที่ที่ว่าเป็น strategy ของเรานะคะ ที่จะ growth ไม่ว่าจะเป็น Southeast Asia เองหรือเอเชียเองอะค่ะที่ที่ที่บอกไว้ตอนแรกอะนะคะ และอันดับสองก็คืออยากขอบคุณพนักงานของเราอะค่ะ ที่อยู่อยู่กันมาตั้งแต่ day one จนกระทั่งถึงวันนี้ ทุกคนไม่มีความย่อท้อเลยค่ะ ทุกคนมีแต่ความมุ่งมั่น และสร้างและต้องการที่จะสร้างให้มันเกิดขึ้นสำหรับแผนนี้ และต้องการให้แผนนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของ Southeast Asia ที่เป็นศูนย์กลางของไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีกระบวนการหรือการตอบสนองตอบสนองต่อลูกค้าค่ะ อันนี้คือเราก็จะทำอย่างยิ่งยวดและทำให้มันดีที่สุดอะค่ะ